พอนั่งสมาธิแล้วมันยิ่งคิดยิ่งเครียด คิดไปเรื่อยเปื่อยมากครับ ใจเย็นๆนะครับ ความคิดเนี่ย ช่วงแรกๆอะมาเยอะอยู่แล้ว ก็คือ เป็นผลสะท้อนจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนั่นแหละ ในชีวิตประจำวันของเราเราคิดมาก เราคิดเยอะ มันก็ไปตรงไปตรงมาที่การที่เราฝึกสมาธิ พอมานั่งปุ๊บอะเราก็จะคิดเยอะตาม ดังนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะพัฒนาตรงตรงทางการฝึกให้โอเคขึ้นน่ะ ผมแนะนำนะ มาฝึกกับกลุ่ม พอฝึกกับกลุ่มปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามีเพื่อน อ่ะแล้วเรื่องราวของการนั่งอะครับ ผม ไม่ได้ไม่ได้เคยแจ้งไปแล้วเอ้ยเคยบอกไปแล้วเนอะว่าเราไม่แนะนำให้ปฏิเสธความคิด ความคิดเข้ามาเป็นธรรมดา แล้วก็จะดับไปเป็นธรรมดา หน้าที่ของเราคือเราแค่ทำหน้าที่เป็นผู้เห็นความคิดนั้นครับ พอโดยธรรมชาติความคิดที่ถูกเห็นมันก็จะดับ พอดับปุ๊บเราก็กลับมานั่งต่อ สรุปแล้วในเวลาที่นั่งสมาธิอ่ะไม่มีอะไรมากไปกว่าสองสิ่งนี้ครับ สิ่งแรกคือ เราหลับตาใช่ไหมเรานั่งอยู่ เราคิด ตอนเราคิดอ่ะเราจะไม่รู้สึกตัวก็คือไม่ได้มีสติตอนคิด แต่เวลาที่เรามีสติเราจะไม่ได้คิด อ่ะตอนที่เรามีสติคือตอนที่เราเจตนาที่จะฝึกด้วยวิธีการฝึกอะไรบางอย่าง เอ่ออาจจะอยู่กับลมหายใจคำบริกรรม อะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็มีแค่สองอย่างนี้ ดังนั้น เวลาที่เราคิดอ่ะ เรารู้สึกตัวเราก็ดึงกลับมา เราก็จะไม่เกิดทุกข์ระหว่างนั่งครับ เพราะปัญหาของเราเนี่ยที่เราที่เราเครียด เพราะเราไม่เห็นความคิด เราไม่ไม่สามารถดับความคิดตรงนั้นได้ไง พอไม่เห็นปุ๊บ ความคิดมันก็เป็นลักษณะมันลาก มันลากยาว มันคิดฟุ้งซ่าน คิดเรื่อยเปื่อย มันเลยไม่ถูกสติที่เห็น แล้วไปทำให้ความคิดมันดับลง ก็กลายเป็นคิดแบบไม่รู้ตัว คิดเรื่อยเปื่อย ดังนั้นเราถึงมาทำสิ่งนี้ไงครับ พอทำสิ่งนี้เสร็จปุ๊บ พอสติมีกำลังมากขึ้น เราฝึกแล้วเราได้ใช้บ่อยขึ้น เขาก็เหมือนกับอยู่กับเราบ่อยๆอ่ะ เราก็จะแบบเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น เห็นความคิดที่เกิดขึ้น พอเห็นความคิดที่เกิดขึ้นอ่ะ ความเครียดลดลงอยู่แล้วครับ เพราะว่าเวลาเราเห็นตัวเองเราจะรู้ว่าเนี่ยเรากำลังคิดเรื่องนี้อยู่ และโดยธรรมชาติเนี่ย เวลาความคิดที่ผมบอกว่าถูกเห็นมันจะดับ มันดับคือตัว คือตุจิตที่เกิดความคิดเนี่ย พอถูกสติเข้าไปรับรู้จะดับ จะคลายออก เออ เราก็ กลับมาคุยกับตัวเองตอนที่เราเริ่มได้สติ เราก็ถามว่าเออ ไอเรื่องที่เราคิดอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรมากครับเป็นเรื่องอนาคตบ้างเรื่องอดีตบ้าง มันจำเป็นต้องคิดไหม ต้องตอนนี้ไหม หรือว่าเราสามารถกลับมาอยู่ในปัจจุบันได้แล้วเรารู้สึกโอเคกว่าอะไรเงี้ย ก็ลองใช้วิธีนี้ในการแบบพูดคุยกับตัวเองดูครับ ก็จะช่วยได้